เวลาเลยนะครับ ทางลุงพลของเราเราติดตามก็เห็นอยู่เป็นประจำเดี๋ยวก็ลุงพลก็ไปทำบุญที่วัดนั้น
มาดูบรรยากาศนะครับ เอฟ ซีพอตอเดินทางกลับแล้วนะครับนะ
ลุงพลก็ไปทำบุญที่วัดนี้
รถทัวร์ห้าคันนะครับ
ก็ได้จากการ บางคนเอ๊ะเงินทองนี่ลุงพลเอามาจากไหนก็เอามาจากการสนับสนุนของพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นสินค้าของลุงพ้ลทุกตัวท่านจะไปถึงบ้านก็ตามนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันนะครับนะ เอฟซีเดินทางกลับนะครับนะ โอ กว่าจะนี่นะครับนะ
สั่งซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ต ทาง
บรรยากาศนะครับ
ยูทูบ ได้นะครับ
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับนะ หลั่งไหลมาจากทั่วประเทศนะครับนะ นะ
นี่วันหนึ่งใช่ไหม
นี่ ครับผม
ก็ขอ
ครับขอบคุณครับคุณแม่นะเดินทางปลอดภัยนะครับนะ
ถึงคุณงามความดีความมีความภาคเพียรวิริยะสาหสติปัญญาอันแก่กล้าเนาะ
โอ้
วันนี้ทั้งวันเนาะก็ข้าพเจ้ารู้สึกนึกถึงช่างตั้ม
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
และพอลลี่เนาะผู้
ครับเดินทางปลอดภัยเด้อคุณแม่เด้อ
คิดค้นประดิษฐ์การจะย้ายองค์ปู่ปาริจิตนคราชเรามาถึงจุดหมายปลายฝันจุดหมายปลายทาง
ครับ
ที่ ประกอบการมาถึงก็ขออนุโมทนาสาธุการในงานฝีมือสติปัญญา ของช่างตั้มพอลลี่เนาะก็ขออนุโมทนาถึงท่านเนาะหากแม้นท่านอยู่ที่ใดก็ขอ
ก็มี เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาดูแลความเรียบร้อยให้นะครับนะ
อนุโมทนาสาธุการอำนวยอวยพร อำนวยอวยชัยให้
ดูแล
ช่างตั้มและคณะทีมงานทั้งลุงพลป้าแตนและ
อ่าเราพี่น้องของเรานะครับนะเอฟ
ผู้ร่วมงาน
ซีแฟนคลับทั่วโลกนะครับ
ช่วงประกอบการจะแยกย้ายจากกกอกจนมาถึงบ้านจำปาดงก็
ครับคุณแม่เดินทางปลอดภัยครับผม อ่า
ล้วนแล้วแต่ทุกคนร่วม้แรงร่วมใจก็ขออนุโมทนาสาธุการให้ช่างตั้มพอลลี่และทุกคนทุกท่านคณะช่างทีมงานทุกคนที่
โอ สวัสดีครับ
ย้ายสรีระสังขารขององค์ปู่ปาริจิตตนคราชจนมาถึงฝั่งฝัน
ครับคุณแม่ครับ นะเดินทางปลอดภัยครับผม
ในสถานที่นี้ให้เกิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ้มีชัยชนะเปิดฟ้าเปิดดินรับรู้รับทราบ
โอ นี่ป้าแตนออกมาส่งด้วย
ก็ขอให้ช่างตั้มและ
นะ คุณลุงก็ออกมาส่งนะฮะ
พอคุณพอลลี่เนาะ ผู้ลงทุนลงแรงผู้คิดหาหนทางจะนำพามา
อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนจัด คนขึ้นรถนะฮะ
ประกอบการนำพามาก็ขอให้ท่านจงเป็นผู้เจริญในอายุและสุขะปะ
อืม ก็แต่ละคันก็กำลังจัดลูกทัวร์นะครับผม
สุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติ
ว่ารถคันไหนจะเต็ม
โชคดีโชคลาภบ้างมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวย
ขึ้นเร็วก่อนกันเนาะ ก็ต้องเช็คเช็คลูกทัวร์
ได้ช่วยส่งเสริมช่วยกันแล้วก็อยู่คู่คู่กับลุงพลและป้าแตนตลอดไปสืบต่อให้องค์ปู่ของเราเจริญรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลตลอดกาลนานนี้ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านขอ ให้เอฟซีสายบุญทุกดวงจิตดวงสายยานบารมีองค์ปู่เนาะ
ดูบรรยากาศนะเอฟซีทางบ้าน พรุ่งนี้ก็เก็บของกันนะครับ
ที่มาจากทิศทางใดๆที่ไกลจะกลับกรุงเทพช่องยูทูบเบอร์ที่อยู่ทางไกลก็หากแม้ว่ากลับเดินทางไปวันนี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางด้วยความโชคดีเจริญรุ่งเรืองร่ำรุ่งเรืองร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขทั่วทุกคนทุกท่านนี้
นะทยอยเก็บของกัน
ด้วยเธอสาธุสาธุสาธุ
จบบริบูรณ์พูนผลจบบริบูรณ์พูนผลเป็นกุศลสิริมงคลกับทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ดูบรรยากาศนะครับ อ้าวอัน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 นี้ก็จะกลับกับเขาเหรอครับโอ้แบกกระสอบข้าวแล้ว โอ้ ว่าจะกลับแล้วจะกลับแล้ว โอ้โห นะนะดูพ่อเปาจะกลับกับ เอฟ ซี แล้วครับ <laughs> อ๋อ ครับ ครับสวัสดีครับ โอ้ <laughs> ลูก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 ๆพี่เมเดย์เต็มเลย <laughs> ครับ ครับโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ครับผม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ อ่าทีมทนายนงนะครับเนาะทีมทนายอุทัยนะฮะ อ่า สวัสดีครับ อันนี้ทนายทีมทนายอุทัย นะทีมทนายอุทัย นะ ก็นี่ครับ อ่าจะโอ้โหดูดู ไปแล้วครับ
หอบล่ม สาม
แล้วอะไรนะ โอ้โหคาถา โอ้
เหมือนไปหาเสียงเลย
อืม อืม
เดินทางปลอดภัยนะคะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ข้าวหอมสิงห์บุรีเขาฝากขนมมาให้ส่งถุงมือเอกเลย ผมลืมเอามาให้
นี่ครับ
ก็แต่นั่ง อยู่ในเต็นท์ ให้ให้พี่โกไปละ ครับผม
อืม
แล้วของผมขอบคุณครับแล้วรถผมอยู่ไหนไม่รู้
ครับ อ้าว นี่นะครับพี่อิสระ
ไปทีละคัน
นะ เดี๋ยวคนขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะ
หนึ่งสองสาม โอเคครับ อ่าอยู่กุลคำนี่ละ
อ๋อ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่กุดเรือคำนะครับ นะระวังรถนะครับผม อืม
แอบซ้อม ซุ่มซ้อมหลายวัน
อย่างนี้ถ้าเกิดนางรำขาดก็พี่เมย์สามารถเป็นตัวแทนได้พี่หนึ่ง ใช่ นางบางทีนางรำนะครับนะ
รอส่งรถทัวร์ก่อนค่ะ
อืม
สี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มแล้วยายสมอนดูนะ คุณลุงถามว่า
เดี๋ยวรอดูรถเคลื่อนนะครับ เอฟ ซี
เราก็แลนรถไปรถมาหันเราก็ขึ้นมาจาก
ก็รถตู้ปิดประตูแล้วนะครับ น่าจะเตรียมพร้อมแล้วนะครับ อุ้ย
ลุงจิมยันสาม
ไม่น่าเชื่อ ขั้นที่หนึ่งเกี่ยวข้องกับลุงพลครับ วันที่สิบเจ็ดนะฮะ มีเลขหนึ่งเจ็ด ส่วนคันที่สองอ่ะ
โบกมือโบกมือ เดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัย้ค่ะ
โอ ดูคุณลุงโบกมือนะฮะ โอ้โห ส่งแขกครับผม
นะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ว้า
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ว เดินทางปลอดภัยครับ
ปลอดภัยนะคะ
ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
คันที่สองไปแล้ว
มาแล้ว ครับ
คันที่สามมาแล้ว
โอ้ คันนี้ดูหรูกว่าเพื่อนเลยนะฮะ โอ้ ครับ นี่ อันนี้สามชาหรือเปล่าฮะ <laughs> ขอสามชาเหรอโอ้ต้องให้พี่ตั้มนะ <laughs> เออแกล้งสามชา
คันที่สี่มาแล้ว
คันที่สี่
คันที่สี่ไปแล้ว
คันที่สามครับ โอ้ คันที่คันที่สามก็เกี่ยวกับลุงพลนะฮะ สี่สิบห้านะฮะอายุเนาะ <laughs> แต่คันนี้ดูมาดูมันมีอะไร เฮ้ยคันข้างหลังก็สิบเจ็ดอ่ะพี่หนิ่งสรุปสี่คันเนี้ยมีเลขเกี่ยวกับลุงพลหมดเลยอ่ะ ใช่ มีเลขเกี่ยวกับลุงพลหมดเลยครับทั้งสี่คันนะ
เจ็ดเก้า
คันแรกน่ะสิบเจ็ดวันเกิดคันที่สองเก้าเจ็ดก็ทะเบียนบ้านที่
สามศูนย์
อ่า
แล้วคันนี้หนึ่งเจ็ดไอ
หน้าก็หนึ่งเจ็ดหลังก็หนึ่งเจ็ด
บ้านลุง
เออ
หนึ่งเจ็ดปศใช่ไหม
คันที่สองคือบ้านเลขที่ที่กกอกพี่หนึ่ง ไอไอเก้าเจ็ดมันสลับกัน
ใช่ใช่
เก้าจริงๆคือ ทั้งทั้งสี่คันเกี่ยวข้องกับลุงหมดเลยฮะ
โอ้สี่คันเจ็ดหน้า
เอฟซีละไปรีดูได้นะครับ ทะเบียนรถเกี่ยวข้องกับลุงหมดเลย
ไอสอนเนาะ
ใช่
ที่ถึงกับขนลุกเลยเนี่ย
ทั้งสี่คันเกี่ยวข้องกับลุงหมดเลย
สามศูนย์
<laughs> โอ้ไปรีดูนะครับ เอฟ ซี นะฮะ
แล้วก็คันเมื่อกี้หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด
ก็บรรยากาศนะครับผมนะลุงก็ขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาดูแลงานให้นะครับผม ครับผมนะฮะนี่ ดูแลความเรียบร้อยนะครับวันนี้งานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีทุก ทุกแผนกนะดูแลความเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี นะ ประมาณนี้นะครับนะดูบรรยากาศคลึกครื้นมาก อ๋อ นะฮะ เราก็เสร็จภารกิจเสร็จงานนะครับ นี่
นี่ถึงบอกว่า ถึงบอกว่าคุณทิพย์ถึงบอกว่าคุณทิพย์ฝากว่าไปเจอคุณหนุ่มไปหมอหนุ่มแล้วก็ดูดูแลมอไซค์ด้วยกันนะหมอหนุ่มเอามอไซค์มาไหมรู้จักอยู่เนาะ
มาจากอะไรเดนมาร์กก็มี อ้าวผู้ใหญ่เอ้ารู้จักผู้ใหญ่เอาเห็นในในในอะไรช่องยูทูบเขาว่านี่ใช่ไหมใช่ เขาจำเขาดูในในยูทูบครับ เขาก็เราไม่รู้หรอก
ผู้ใหญ่เขาอื่นนะครับอยู่ชนเราเป็นโลกเลยครับผู้ใหญ่ของบ้านที่อยู่
โอ้ผู้ใหญ่ดังแล้ววันนั้นเขาดังก็พูดแล้วมาถ่ายผมมันก็ดัง ก็ว่าโอ้ของโลกเรา
ครับมาด้วยกันครับ
ครับครับ
ครับ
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 ทุกท่านทุกคน
ครับ นะครับ นะจิตอาสานะ นะ นี่นะครับบรรยากาศโอ้โห สุดคึกคืนสุดประทับใจวันนี้ ตื่นเต้นครับนะงานวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ นะ ฮะ
เก้าใช่ไหมครับเก้า
ฮะ นะ มีปฏิทินเก้าอันนะครับให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับผม อ่ะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Adison Family นุกกี้ Family บ่าวศรสตอรี่ครับ สวัสดีครับ